กรมสรรพากรครับเล็งเก็บภาษี ธุรกิจที่มีรายได้ต่ำกว่า หนึ่งจุดแปด ล้านบาท โอ้โห มึงตายหาแล้ว มึงยังจะมีปัญเขาเรียกอะไรมึงยังจะมีหน้ามารีดภาษี ได้อีกเหรอวะ เดี๋ยวแล้วมันก็มีคนคนมาคนมาแสดงความคิดเห็นนะ บอกว่า ทำไมคนเราอ่ะเวลาเขาบอกว่าจะเก็บภาษีทำไมมึงต้องมีมุมมองที่แบบเฮ้ยรีดภาษีนู่นนี่นั่นถ้าเกิดเขาไม่รีดภาษีเขาจะเอาที่ไหนมาบำรุงประเทศ มึงก็ไปเก็บคนจีนสิวะอีห่า มึงไปเก็บคนจีนนู่นไอ้เหี้ยไม่ใช่มาเก็บแต่คนไทย ไอ้ห่าคนจีนเข้ามาใช้รถใช้ถนนเนี่ย มันเสียตังค์ไหม มันมาเหยียบแผ่นดินเรามันเสียตังค์ไหมมันเอาเงินมาอะไรมาให้เรา มันเอาเงินมันเอาเงินอะไรมาให้เราตอนเนี้ย ตอนเนี้ยมันมีใครที่เอาเงินมาให้เรา หามันมาซื้อของในประเทศเราเหรอ ไม่ซื้อเกลือมันยังไม่ซื้อเลยไอ้เหี้ย กูอยากจะด่า เห็นแล้วมันขึ้นว่ะไอ้เหี้ย โอ้โห คือพวกมึงในเก่งแต่กับคนไทยอะนะ คือมึงทุเรศอะมึงกูไม่รู้จะพูดยังไงอะมันชั่วมันทุเรศอะมันแบบ เฮ้ย คือมึงต้องดูก่อนว่าคนในประเทศเขาจะตายหากันหมดแล้ว มึงเสือกยังหน้าด้านจะมาเก็บภาษีเขาที่มีรายได้เขาไม่ถึงอยู่แปดล้านเขาขายของกันกำไรเขาก็แย่อยู่แล้วกำไรเขาแทบจะไม่มีอยู่แล้วตอนนี้ เพราะทุกอย่างมึงแพงหมด มึงแพงทุกอย่างเลย อีสันขวาน อยากจะด่าเลยไม่อยากจะด่าเป็นภาษาแบบนี้เลย คือปกติเนี่ย คือเราก็พูดกันดีๆก็ได้ถูกไหมแต่ว่าไอ้เหี้ยพอเห็นแล้วมันแบบมึงเออามึงเล่นเก็บภาษีอามึงจ่อเก็บภาษีไอ้เหี้ยมึงก็ไม่รีดภาษีกันเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าที่เขาตาดำๆเนี่ยบริษัท เอส เอ็ม อี เล็กๆเนี่ย ไอ้เหี้ยปล่อยกู้ก็ไม่ปล่อย ปล่อยกู้ก็ไม่ปล่อย เขาจะตายกันหมดแล้ว มึงนี่แม่งไอ้เหี้ย มึงต้องไปรีดภาษีนู่น คนจีนที่มันเข้ามาทำธุรกิจที่มันเอาของเข้ามาขายสินค้าของมันน่ะรีด รีดมันเข้าไป ไอ้เหี้ย คุณไปดูดิ ไอ้ไอ้ซินเคหยวนเนี่ยหรือไชน่าลอเวย์อ่ะ มันเสียภาษีแค่ปีละแปดล้านบาท คุณไปดูคนไทยเสียภาษี ไอ้เหี้ยซินขยวนเนี่ยมีรายได้ปีละเท่าไหร่คุณไปดูดิ แต่มันเสียภาษีแค่ปีละแปดล้านบาทอ่ะ มันจ่ายค่าไฟเดือนละสองร้อยล้าน แต่ตอนเนี้ยล่าสุดมันจ่ายแค่เหลือแค่เดือนละเจ็ดสิบกว่าล้านเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะแม่งโกงค่าไฟ ไอ้เหี้ยมันโกงค่าไฟเว้ยมึงไปดูมิเตอร์มันเด้มันมีทำมิเตอร์อ่ะ ไอ้ไอ้ไอ้คนจีนที่มาเก็บที่มามาเช่าตึกอ่ะ แล้วก็แอบขุดบิตคอยน์อ่ะขโมยไฟฟ้าใช้อ่ะเดือนหนึ่งค่าไฟเป็นล้านอ่ะ ไม่มีค่าไฟสักบาทอ่ะแต่มึงมาจับคนไทยอ่ะไอ้เหี้ยการไฟฟ้านี่ก็มาตัดจังเลยอ่ะคนไทยเนี่ย เอส เอ็ม อี ไทยค้างเดือนคนไทยค้างค่าไฟเดือนหนึ่งมันตัดแล้ว แม่งก็ตัดแล้ว ไอ้เหี้ยแต่มึงนี่ คนจีนมึงไม่ไปเก็บ สงสัยมึงแม่งไปลดค่าไฟเขาอีก มึงแม่งไปแนะนำเขาอีกละมั้ง ว่าทำอย่างนี้ค่าไฟลดค่าไฟถูกมึงไปแปลงมอเตอร์มิเตอร์ให้เขาหรือเปล่า ผมถึงบอกไงเคยมีคนมาคอมเมนต์บอกผมนะว่าไอ้คนจีนเนี่ยมันไม่จ่ายค่าไฟ ไม่รู้มันจริงเปล่าแต่ตอนนี้กูเริ่มเชื่อละตอนนี้กูเริ่มเชื่อแล้วนะ ว่าแม่งเป็นเรื่องจริงว่าแม่งไม่จ่ายแม่งโกงมิเตอร์แน่นอน ไปดูเลยตามห้วยขวางอ่ะตึกตามห้วยขวางอ่ะมันจ่ายเดือนเท่าไหร่ค่าไฟ มันจ่ายเดือนเท่าไหร่ไปดูมิเตอร์มันวิ่งหรือเปล่า แล้วไฟแม่งเยอะมากในร้านมันแต่ละร้านอ่ะไฟแบบโอ้โห ไฟอลังการมากคนจีนเนี่ยเรื่องไฟไม่ต้องห่วง คุณไปดูผับคนจีน ผับคนจีนน่ะไอ้เหี้ยไฟของมันที่มันนำเข้ามามันเสียภาษีเราสักบาทไหมแล้วค่าไฟมันเดือนละเท่าไหร่ผับคนจีนน่ะร้านเหล้าคนจีนน่ะ ที่พัทยาในกรุงเทพในไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย เต็มไปหมดเลย แม่งจ่ายค่าไฟเดือนเท่าไหร่คุณไปตรวจดิคุณลองไปตรวจดูเชื่อผมดิแม่งโกงมิเตอร์ทั้งนั้นน่ะ ใครบอกไม่โกงมิเตอร์เอามาดูหน่อยกูขอดูค่าไฟกับกับกูกูยืนดูหน้าตึกกูรู้เลยค่าไฟมันเดือนเท่าไหร่ ผมเนี่ยนะจ่ายค่าไฟในโรงงานผมอะแอร์สามสิบตัว แอร์ยี่สิบสามสิบตัวแม่ง ขนาดเปิดมั่งไม่เปิดมั่งนะ เปิดแบบไม่ครบทุกตัวนะเดือนหนึ่งสองสามหมื่นนะ เปิดแค่วันหนึ่งไม่กี่ชั่วโมงเองนะสามสี่ชั่วโมงเองนะช่วงเวลาที่แบบ บรรจุจริงๆอ่ะเปิด ไม่ได้เปิดแบบทั้งโรงงานเหมือนสมัยก่อนแล้วประหยัดค่าไฟ ทุกอย่างช่วงนี้ต้อง save หมด งานน้อยๆก็ให้เด็กลงมารวมกันอยู่ห้องเดียวเปิดแอร์ห้องเดียวให้เด็กอยู่รวมกัน นะ มีงานเยอะๆก็ห้องไหน ทำห้องไหนก็เปิดห้องนั้น ไม่ได้เปิดทั้งโรงงาน โอ้โหตายแล้วคนจีนนี่ คนจีนนี่ สรรพากรนี่ คือผมว่า ผมจะพูดอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆถึงใครจะคือใครจะมาข่มขู่ผมว่าเฮ้ยเดี๋ยวมึงก็โดนหรอก ผมไม่กลัว ก็มึงปิดปากกูไม่ได้มึงมึงจะทำอะไรกูอ่ะมึงจะมาตรวจสอบอะไรกูมึงก็มาตรวจสอบไปกูไม่กลัว กูว่ากูจะพูดกูจะพูดให้แม่งชิบหายให้หมดเลย กูจะพูดให้แม่งชิบหายให้หมดเลยกูจะพูดให้คนเขารู้กันทั่วประเทศเลยว่า ไอ้เหี้ยความชั่วของของข้าราชการไทยเนี่ย กับความชั่วของจีนเทาเนี่ยแม่งเป็นยังไง ตอนนี้ผมมีข้อมูลเยอะมากเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังทีละเรื่องเพียบ กูมีเพียบเลยที่กูอยากจะพูดเนี่ย นะครับผมอ่ะ ผมบอกแล้วว่าเศรษฐกิจบ้านเราแม่งเคยดีดีมากค้าขายแล้วก็ดีไปหมด นะแต่ ย้อนหลังไป สามสี่ ปีเนี่ยแล้วยิ่งหลังโควิดมานี่ยิ่งเหี้ยใหญ่เลย นะใครบอกเสร็จใครบอกขายของดีๆอ่ะบอกผมหน่อยอ่ะ ขายของดีกำไรเยอะบอกผมเด้ มันมีแต่คนไอ้ที่ขายดีๆอ่ะเนี่ยรถข้างๆผมอ่ะขายดีมากเลยนะ รถกระบะเข้าวันนึงไปสิบคันเลยนะรับเสื้อคุณว่าเขากำไรชิ้นละเท่าไหร่ มันควรจะได้กำไรน้อยๆแบบนั้นหรือเปล่า ผมว่ากำไรเขาไม่เยอะผมคำนวณดูอะ ผมดูราคาขายเขาผมดูต้นทุนที่จีนนะผมรู้เลย ว่ากำไรเขาเขาต้องทำงานหนักแค่ไหนเขาถึงจะได้กำไรเยอะๆอ่ะ เขาต้องแบบโอ้โหสต็อกลงทุนแค่แค่ไหนกว่าเขาจะได้กำไรเยอะๆแทนที่เขาจะทำงานแค่แบบ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วได้กำไรขึ้นไปสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้แม่งทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้กำไรไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกว่าคนไทยเราเคยเป็นอย่างนั้นคนไทยเราเคยทำงานน้อยแต่ได้ตังค์เยอะเว้ย คนไทยเราเคยเป็นประเทศที่ค้าขายได้แบบค้าค้าอะไรก็ได้ ค้าอะไรก็ง่ายไปหมดสินค้าไทยทุกอย่างดีหมด ดีหมด สินค้าเกษตรสินค้าอุตสาหกรรมดีหมดส่งออกไปได้ทั่วภูมิภาค เคยเป็นอย่างนั้นมาก่อนแต่ตอนนี้แม่งไม่ ตอนนี้แม่งไม่ใช่ยิ่งเฉพาะปีตั้งแต่ต้นปีมันยิ่งเหี้ยหนักเลยผมจะบอกให้ แล้วใครที่ทำธุรกิจอะคุณช่วยบอกผมหน่อยว่าคุณอะตกอยู่ในฐานะไหน นะครับ ผมเนี่ยอยู่ได้นะ แต่จะให้รวยเหมือนสมัยก่อนแม่งคงยาก ยาก ยากมากคนแม่งเอาแต่ขายของดั้มราคากัน กำไรน้อยๆผมอะไม่เคยลดราคาเลยนะทีแรกผมก็กะจะปีไปไปปีแรกผมก็คิดแล้วผมว่าผมจะลดราคาลดขั้นต่ำนู่นนี่นั่นผมไม่ลดแล้วผมไม่ทำแล้วของกระจอกผมทำแต่ของพรีเมียมไปเลย ผมไปเล่นตลาด high-end เลยผมไม่มาไม่มาไม่มาทะเลาะกับตลาดล่างแล้ว ผมไม่มาทะเลาะกับตลาดล่างหรือคนขายของถูกๆแล้วผมไม่ทำแล้วผมเลิก เพราะผมรู้สึกว่าไอ้เหี้ยมันเราไปเราไปเหนื่อย แต่นี้ผมขายของ high-end หมด สินค้าที่ผมผลิตเนี่ยขายตลาดบนหมดเลย แต่คนตลาดล่างกินได้นะเว้ยเพราะคนตลาดล่างเขาก็อยากกินของดี เขาก็อยากได้ของดีๆแต่คนเราแม่งเสือกเอาของชุ่ยๆของโง่ๆของจากจีนไปขายเขา แล้วเสือกไปขายแพงด้วยดิไม่ได้ขายถูกด้วยกำไรแม่งต้นทุนแม่งมาต่ำชิบหายแล้วแม่งไปขายแพงเอากำไรแบบซื้อของดีดีกว่า ซื้อของดีดีกว่าครับ โอ้พูดแล้วปวดใจกับประเทศนี้ว่ะ ปวดใจมากนะครับใครใครที่รู้สึกอย่างผมนะก็มาคุยกันหน่อย เข้ามาเม้นหน่อยครับเข้ามาเม้นหน่อย